ถ้าในเดือนนี้เพื่อนๆมีเงินไม่พอใช้นะครับไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะว่าในแอป True Wallet เนี่ยมีบริการ pay next นะครับที่จะมีวงเงินให้เราไปยืมช็อปกินเที่ยวกันก่อนนั่นเองนะครับและที่สำคัญวงเงินที่ยืมในนี้เนี่ยไม่มีดอกเบี้ยด้วยนะ ถ้าเราชำระตามระยะเวลาที่กำหนดนั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นายตึงนือจะมาแนะนำวิธีการสมัครขอวงเงินนี้กันครับไปดูกันเลยครับ มาดูกันเลยครับสำหรับการขอวงเงินขอสินเชื่อในการซื้อของกินของใช้กับแอป TrueMoney นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยลงชื่อสมัครใช้กับแอปพลิเคชัน TrueMoney เนี่ยเดี๋ยวนายตึงหนือจะขึ้นลิงก์วิธีการสมัครให้ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะแปะลิงก์วิธีการสมัครแอปพลิเคชัน TrueMoney ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะ กดเข้าไปดูได้ครับ เอาละครับ อันดับแรกเราก็เข้าไปที่แอป TrueMoney ของเราเลยครับ พอเรากดเข้าใช้งานแล้วนะครับ ให้เราใส่รหัสพินหรือว่าสแกนลายนิ้วมือเหมือนที่เราเคยตั้งไว้นั่นเองนะครับ มันจะคล้ายๆแอปธนาคารเลยนะ หลังจากยืนยันรหัสพินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในหน้าหลักของแอปพลิเคชัน TrueMoney นั่นเองนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตที่แถบเมนูด้านล่างนะครับ เราจะพบว่ามันมีปุ่มเมนูการเงินนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอเราเข้ามาที่เมนูการเงินแล้วนะครับ ให้เราสังเกตที่หัวข้อบริการนะครับ แล้วเราจะเห็นที่หัวข้อแรกเลยก็คือ pay next นั่นเองนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาในบริการ pay next แล้วเนี่ย มันจะมีบริการขอวงเงินด้วยกันหลายรูปแบบนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆขอวงเงินครั้งแรกนายตึงหนืดแนะนำเป็น pay next ก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็กดไปที่ pay next เลย พอกดเข้ามาใน pay next แล้วเขาจะบอกถึงคุณสมบัติต่างๆของบริการนี้นะครับ อย่างเช่นสมัครง่ายอนุมัติทันทีนะครับ ฟรีดอกเบี้ยนะครับ เมื่อเราชำระตรงตามที่กำหนดนะครับ และบริการนี้เนี่ยสามารถใช้จ่ายมากกว่า เจ็ด ล้านจุดทั่วประเทศไทยเลยนะครับ นึกภาพง่ายๆเพื่อนๆซื้อของในเซเว่นเนี่ยก็ใช้บริการนี้ชำระเงินได้นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราทำความเข้าใจแล้วให้เรากดที่ปุ่มถัดไปที่อยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมาเราจะอยู่ที่หน้าอนุญาตการเปิดเผยนะครับ เขาจะขอซิงก์กับบัญชี True Wallet ของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้เรากดตกลงได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นหน้าใส่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในการสมัครขอสินเชื่อตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆใส่ข้อมูลสำคัญให้ครบเลยนะครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มถัดไปได้เลยครับ จากนั้นมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ เขาจะส่งข้อมูลยืนยันไปทางอีเมลที่เรากรอกไว้เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ตรงนี้หลังจากที่เรากดตกลงแล้วเนี่ย เขาจะส่งข้อมูลยืนยันมาที่อีเมลของเรานั่นเองนะครับ เราก็กดตกลงได้เลย โดยเขาจะส่งรหัสไปที่อีเมลที่เราสมัครไว้นั่นเองนะครับ เราก็เอารหัสที่ได้เนี่ยมากรอกนะครับ ห้า สี่ หก เจ็ด สอง เก้า นะครับ หลังจากที่เราเอารหัสที่ได้จากอีเมลมากรอกยืนยันเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยก็มากรอกข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพเพิ่มเติมนะครับ ในการสมัครขอสินเชื่อนั่นเองนะครับ เราก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนได้เลยครับ หลังจากที่เรากรอกรายละเอียดที่ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มถัดไปได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นหน้ารายละเอียดสินเชื่อ เพย์ เน็กซ์ นะครับ ตรงนี้เราสามารถอ่านรายละเอียดได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดได้เลยนะครับ หลังจากเราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดแล้วนะครับ เราจะเห็นปุ่มยอมรับนะครับ ให้เรากดยอมรับได้เลยครับ ต่อมานะครับจะเป็นหัวข้อยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลแก่บริษัทนะครับ ตรงนี้ผมจะกดที่ปุ่มยินยอมเลยครับ และต่อมานะครับเป็นหน้าหนังสือยินยอมนะครับ ตรงนี้ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับ แล้วก็กดที่ปุ่มยอมรับได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นหัวข้อแจ้งการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ตรงนี้ให้เรากดที่ปุ่มตกลงได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นสิทธิ์ในการขออนุญาตเข้าถึงอุปกรณ์นะครับ อย่างในที่นี้เขาจะขออนุญาตเข้าถึงสองส่วนนะครับ ก็คือรายชื่อผู้ติดต่อกับตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบันของเรานะครับ ตรงนี้เราก็เข้าไปกดอนุญาตได้เลยครับ หลังเปิดการอนุญาตทั้งสองหัวข้อนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มถัดไปได้เลยครับ และเพียงเท่านี้นะครับ เราก็ทำการสมัครสินเชื่อ เพย์ เน็กซ์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรารอการตอบรับมาทางอีเมลนะครับ ว่าเรากู้ผ่านหรือเปล่า แล้วกู้ผ่านได้วงเงินเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้เรากลับสู่หน้าหลักไปก่อนนะครับ และหลังจากที่ผมรอไม่นานนะครับ ผมก็ได้รับอีเมลตอบรับแล้ว แล้วก็ได้รับการแจ้งเตือนจากแอป ทรูมันนี่ นะครับ ว่าสินเชื่อของผมเนี่ยได้รับการอนุมัติเบื้องต้นก็คือ สองพัน บาทเลยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เรากดเข้าไปดูได้เลยครับ และเรียบร้อยครับ เขาจะยินดีกับเรานะครับ ว่าเราได้อนุมัติวงเงินในการซื้อของจับจ่ายใช้สอยต่างๆเนี่ย สองพัน บาทในตอนนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นให้เรากลับไปดูที่หน้าสินเชื่อ เพย์ เน็กซ์ นะครับ และเวลาที่เราไปซื้อของกินข้าวต่างๆ ร้านที่รองรับการชำระเงินผ่าน ทรูมันนี่ เนี่ย เราก็สามารถใช้วงเงินของ เพย์ เน็กซ์ ในการชำระได้นั่นเองนะครับ โดยให้เราเข้ามาที่แอปพลิเคชัน ทรูมันนี่ นะครับ แล้วเราจะเห็นแถบที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเลื่อนได้นะครับ พอเลื่อนไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นหัวข้อใช้ เพย์ เน็กซ์ นั่นเองนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วในนี้ก็จะเป็น pay next แล้วก็จะมีวงเงินที่เราขอมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือได้ สองพัน บาทนั่นเองนะครับ เวลาที่เราจะจ่ายค่าของที่เราซื้อในเซเว่นหรือว่าโลตัสต่างๆ หรือว่าร้านค้าต่างๆเนี่ยเราก็มากดที่ปุ่มสแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะเข้ามาในหน้าสแกนจ่ายแบบนี้ แล้วเราก็สแกนจ่าย คิว อาร์ Code กับร้านค้าได้เลยนั่นเองนะครับ พอสแกนจ่ายเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะหักตามยอดเงินจริงนั่นเองและพอเราสแกนจ่ายตรงนี้เสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นจำนวนเงินที่เราจะต้องชำระในยอดเดือนถัดไปนั่นเองนะครับ ตามเวลาที่มันขึ้นว่าครบกำหนดเมื่อไหร่นั่นเอง นายตึงหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ